กินหมูกระทะฟินๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกร้านหนึ่งที่ออกมากินซ้ำหลายครั้งมากกุ้งได้ไม่อั้นในราคาหลักร้อย
เป็น หยิบ
ใครอยากรู้ราคารอจบท้ายคลิปทุกอย่างตักเองได้ไม่อั้นเลย
ทุกนะ
อย่างหอยนางรมเนี่ยตักได้หลายครั้งมากแล้วอร่อยด้วยนะอยู่ตรงนี้ทุกคนหน่อไม้ฝรั่งอันเนี้ยอ่อมตักหลายครั้งมาก
ทีเด็ดด้วย
เราได้กินไปพร้อมกับดูวิว
มาก
ฟังเสียงน้ำอะไรเงี้ยแล้วลมพัดเย็นสบายมันฟินมากเลยทุกคน
ใครที่อยาก
นั่งริมน้ำนะแนะนำให้มาไวๆหรือว่าโทรจองไว้ก่อนได้เลยไปสักพักหนึ่งหน่อไม้ฝรั่งหมดยำปูม้ามาแทนทุกคนดูเนื้อแน่นมากแล้วยังสดแล้วยังกรอบมากทุกคนดู
นั่ง อะ
อือหือ มันฟินเหลือเกินย่างกุ้งเนี่ยก็จะมีพี่พนักงานอะคอยมาแบบตัดกล้ามให้พริกให้ดูแลให้คือแบบดีอะเขาก็ดูแลหลายโต๊ะแล้วก็เน้นบริการตัวเองไปด้วยได้เรื่อยๆเลยเพราะลมพัดเย็นสบายมากจริงๆรายอาหารเยอะมากทุกคนดูในเพจ
แล้วเวลาย่าง แต่พี่เขา คือกิน จริง
Facebook ของทางร้านเองได้เลยส่วนของของหวานวันนี้ของเราก็จะจบด้วยไอติมโคนเสมือนแบบพ่อค้าแม่ค้าขายไอติมที่แบบเป็นมือใหม่อะเนาะพยายามที่จะแบบหัดให้มันเป็นลูกทรงทั้งหมดเนี่ยราคา
ใน ที่พูดมา
299 น้ำ refill 3พิกัดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะ
9